เป็นคนคือออก สถานที่สร้างขึ้นมา
หลังจากนั้นท่านหายเลยใช่ไหมหลังจากวัดเฉลิมพระเกียรติหายเลยใช่ไหมไม่เจอแล้วใช่ไหม
ก็ไม่เจออีกเลยก็เห็นภาพในคลิปนั้น
เอ้า แล้วอาตมาที่ว่าเห็นรูป
รูปนั้นเขาถ่ายไว้แล้ว
ที่เดินท่านเดินธุดงค์นะ
จ้ะ
เจอที่ไหน
เจออยู่ที่นั่นเลยที่ป่าจ้ะที่เฉลิมพระเกียรติเมื่อก่อนนั้นเป็นป่ายิ่งกว่านี้
วัดเฉลิมพระเกียรติ โอ้เข้าใจแล้ว
ป่ายิ่งกว่านี้ตรงนั้นน่ะ
อืม
โดยที่ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นที่ ผาเอียงลงไป ไอ้ที่เรียบขึ้นมานี่คือหลวงพ่อจ้างถมขึ้นมาอีกไม่รู้กี่ร้อยรถ
อืม อื ม
นี่เลย
ด้วยเจตนากุศลและเจตนาของท่านเนาะ
จ้ะ
ดีมาก
เพราะว่าหลวงพ่อตั้งใจสร้างแล้วโยมเขาก็มาเรื่อยๆหลวงพ่อไม่เคยเก็บตังค์ด้วยส่วนตัว
เป็นอนุสรณ์ให้คนได้รู้ ดีมากเลย ดีมากเลย เสียดายเนาะหนังสือไม่เจอไม่เป็นไรแต่ว่าท่านสร้างท่านทำมาแล้วเนาะหนังสือ
เขียนไว้ก็ได้เดี๋ยวจะเขียนส่งให้ ว่าจะไปส่งที่ใด
มีปากกาไหมไม่ใช่มีปากกา
ปากกามีอยู่ เดี๋ยวจะเขียนไว้